สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 233 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอ โดยแบ่งเป็น 23 เครือข่ายการจัดการศึกษา ควบคุมกำกับดูแลส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาโดย ท่านพานิชาอินช้าง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 และท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 ท่าน ประกอบด้วย นายพิชิตหอมนวล นายเดชาการรำ และนายสำราญอยู่นาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ระยะที่ 2 ดังนี้ โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีการขยายผลสร้างการรับรู้ให้ครอบคลุม โดยแจ้งแนวทางการดำเนินงาน ติดตามเด็กตกหล่นและออกกลางคัน จัดประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจ แนวทางดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน รวมทั้งการรายงานข้อมูลในเว็บไซต์ นำนโยบายสู่การปฏิบัติในระยะที่ 2 1. แจ้งให้โรงเรียนในสังกัดติดตามนักเรียนที่แจ้งความประสงค์จะเข้าเรียน ว่านักเรียนได้ไปสมัครเข้าเรียนแล้วหรือไม่ และบันทึกเมนูการกลับเข้าเรียน ซึ่งจากผลการดำเนินการดังกล่าว สามารถติดตามนักเรียนได้ดังนี้ จำนวนนักเรียนตามเป้าหมาย 202 คน ติดตามได้ 202 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ปัญหาอุปสรรค ปัญหาทางด้านสังคม สภาพทางครอบครัว การหย่าร้าง ทิ้งภาระการดูแลบุตรหลาน ให้กับปู่ย่าตายาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ และปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งครอบครัวมีฐานะยากจน 2. โครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการดังนี้ 1. ประชุมผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 233 โรงเรียน 2. ประชุมนายกสมาคมครูแต่ละอำเภอ ประธานเครือข่ายการจัดการศึกษา 3. ประชุมคณะกรรมการกตปน.
อนุกรรมการในกตปน ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพหลัก และโรงเรียนเครือข่าย 4. ประชุมผู้บริหาร ครูวิชาการ โรงเรียนคุณภาพหลัก และโรงเรียนเครือข่าย มีความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ในระยะที่ 2 ดังนี้ โรงเรียนคุณภาพระยะที่ 1 จัดการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อปูพื้นฐานให้กับนักเรียนกลุ่มที่สนใจ โดยครูชาวต่างชาติตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 4 กลุ่ม ความก้าวหน้าของข้อมูลการขับเคลื่อน เครือข่ายที่มาเรียนรวมบางรายวิชาจำนวน 5 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 100 ของกลุ่มเป้าหมาย โรงเรียนคุณภาพได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 8 จุดเน้น ดังนี้ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตร ฐานสมรรถนะ และมีความพร้อมในการนำไปใช้ นิเทศติดตามโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และศึกษานิเทศ 2. จัดอบรมพัฒนาครู เรื่องการจัดทำหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้กับกลุ่มโรงเรียนคุณภาพ 3. มีการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงพัฒนา 4. มีการจัดทำเว็บไซต์ เพื่อรวบรวมข้อมูล และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนคุณภาพในสังกัด ปัญหาและอุปสรรค บางชุมชนยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ในการกลัวยุบสถานศึกษา ขาดงบประมาณในการดำเนินการนิเทศติดตาม โครงการความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center ความก้าวหน้าในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ 1. การสร้างการรับรู้ มีการขยายผลการสร้างการรับรู้ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ตามโครงการดังนี้ จัดประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูรับผิดชอบจำนวน 233 โรงเรียน ได้รับทราบแนวทาง รูปแบบ วิธีการ หรือกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษา ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และได้รับการปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มไลน์ศูนย์ความปลอดภัย สพป.สุรินทร์เขต 3 เพื่อสื่อสารและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ในระยะที่ 2 โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ดำเนินการเพิ่มเจ้าหน้าที่ SC Operator และเจ้าหน้าที่ SC Action ตามคำสั่งของโรงเรียนในระบบ MOE Safety Center ของโรงเรียนจำนวน 233 โรงเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการจัดทำแผนป้องกันภัยในสถานศึกษา มีการติดตามตรวจสอบการดำเนินการเพิ่มจำนวน SC Operator และ SC Action ตามคำสั่งของโรงเรียนในระบบ MOE Safety Center ของโรงเรียน และการจัดทำแผนป้องกันภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาอุปสรรคเป็นระบบใหม่ กระบวนการในการใช้งานที่ค่อนข้างซับซ้อน และปัญหาของระบบที่ขัดข้องบ่อย ส่งผลให้การสื่อสาร และการสร้างความเข้าใจกับสถานศึกษา ต้องใช้เวลา จึงทำให้การดำเนินงานล่าช้า ไม่เป็นไปตามกำหนด โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ความก้าวหน้าการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการ แจ้งโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการให้กับหน่วยงานในสังกัดรับทราบ สร้างความเข้าใจกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เกี่ยวกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการหักเงินเดือน เงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เพื่อชำระหนี้เงินกู้ให้แก่สวัสดิการภายในส่วนราชการและสหกรณ์ พ.ศ. 2551 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ได้ดำเนินการตามคำสั่งศาลปกครองกลาง โดยนัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด รวมถึงผู้รับบำนาญในสังกัดตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ความก้าวหน้าในการดำเนินงานในระยะที่ 2 แจ้งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ลงทะเบียนกรอกแบบสำรวจข้อมูล และเอกสารที่เกี่ยวข้อง และแยกกลุ่มความเดือดร้อนจำเป็น ครูที่ลงทะเบียนผ่านระบบเข้าร่วมมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทยจำนวน 84 คน โดยสหกรณ์ปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้จากร้อยละ 6.5 เป็นร้อยละ 5.5